สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ ก็ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับว่าก็วันนี้ผมมี พระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนผงพราย พระขุนแผนผงพรายนี้ที่อยู่ในมือผมนี้เป็นพระขุนแผนพรายมหาภูตนะครับ เป็นพระขุนแผนพรายมหาภูต ผงตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับผงพรายตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับ มีด้วยกันสองพิมพ์ในคลิปนี้นะครับ คือจำนวนการสร้างเนี่ยก็ อองค์ที่อยู่ในมือผมนี้สร้างทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับ ส่วนเป็นพิมพ์ที่เป็นพิมพ์อ่าเป็นเป็นพิมพ์เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์พรายกุมารนี้จะสร้างทั้งหมด ห้าพัน องค์นะครับนะฮะสร้างทั้งหมด ห้าพัน องค์ ประวัติการสร้างพระผมเล่าไว้แล้วนะครับ ประวัติการสร้างพระผมเล่าไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ เหมือนเดิมนะครับทุกครั้งเลยนะครับ ถ้าผมเล่าประวัติไว้เนี่ยผมจะแปะไว้ที่คอมเมนต์แรกก็สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับ การอธิษฐานจิตปลุกเสกเนื้อหามวลสารได้มาจากแหล่งไหนบ้างนะครับ ถือได้ว่าชัดเจนผมเล่าไว้ชัดเจนนะครับ พระชุดนี้ผมเชื่อได้ว่า เป็นพระที่มีพุทธคุณที่เข้มขลังนะครับ และมีความชัดเจนในเรื่องของผงพรายที่ได้มานะครับ ย้ำนะครับ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับพี่ๆขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าความเชื่อเรื่องพระขุนแผนผงพรายนี้ เป็นความเชื่อเฉพาะคนเฉพาะกลุ่มนะครับ เป็นความเชื่อเฉพาะคนเฉพาะเฉพาะกลุ่ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะฮะสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของพระรุ่นนี้คือความชัดเจนนะครับ ก็คือความชัดเจนในเนื้อหามวลสารนะครับพี่ๆนะหากใครชอบผงพรายนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำรุ่นนี้นะครับ มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ ที่มีความเข้มขลังแห่งแดนอีสานใต้เลยก็ว่าได้นะครับ โอ้โห มวลสาร มวลสารชัดเจนจัดจ้านมากนะครับ ชัดเจนมากจริงๆนะครับ อ่าผมเล่าไว้แล้วนะครับพี่เกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้นนะเป็นพระที่มีชื่อเสียงนะครับ ของภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะครับ อาทิเช่นหลวงปู่พุทธานะครับ วิมโล นะครับ อ่าวัดบ้านคอจังหวัดยโสธรนะครับ หลวงปู่สุพรรณนะครับ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา หลวงปู่วิเชียรวิมโลนะครับ ก็ท่านอายุ เก้าสิบ ปี สี่สิบ พรรษาแล้วนะครับ วัดบ้านเสมอใจจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลวงปู่คำสิงห์นะครับอ่าวัดปราซิวจังหวัดศรีสะเกษท่านอายุ หนึ่งร้อยห้า ปีนะครับ หนึ่งร้อยห้า ปี แปดสิบ อ่าแปดสิบ พรรษานะครับ แล้วก็หลวงปู่จันทร์นะครับสำนักสงฆ์นิพพันธรรมพรจังหวัดศรีสะเกษท่านอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ห้าสิบห้า พรรษานะครับ ถือได้ว่าเป็นการปลุกเสกอย่างเข้มขลังจริงๆนะครับพี่ๆผมเล่าไว้แล้วในในคลิปนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับ องค์นี้เลขสวยครับสองสามนะครับ ตะกรุดโทนนะครับ ตะกรุดโทนจานยัน อาจารย์ยันสวยงามเลยนะครับ ดูครับนะฮะเลขสองสามนะครับ องค์นี้จะมีมวลสารหลุดด้วยนะครับ ผมขอแจ้งเลยนะครับ มวลสารตอนใส่กรอบนั้นหลุดออกมานะครับนะวิ่งอยู่ในกรอบเลยนะครับ ถือได้ว่านะครับก็นะเปรียบเสมือนความมีชีวิตชีวาเลยนะครับนะฮะ ดูครับนี่คือมวลสารนะครับ ดูมวลสารนะครับพี่ๆนะครับ เป็นมวลสาร สวยงามชัดเจนมากนะครับนะใครสนใจทักกันเข้ามาได้นะครับ ผมเลี่ยมไว้แล้วสำหรับองค์นี้นะครับนะฮะสวยงามจริงๆนะครับ ดูครับ สวยงามมากนะครับ นี่ฮะ ตะกรุดโทนด้วยนะครับ หายากนะครับ ตะกรุดอ่าที่หายากก็จะเป็นตะกรุดโทนหนึ่งดอกแล้วก็ตะกรุดสองดอกนะครับ ไม่ได้มีเยอะนะครับ อ่าดูครับนี่ฮะ สวยงามมากนะครับ จานอักขระเลขยันสวยงามจริงๆนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่ดูครับ ดูมวลสารตรงนี้นะครับนะฮะ รอยปริแตกจะเจอเยอะมากนะครับ เนื่องจากพระเนี่ยมีส่วนผสมของผงว่านด้วยนะครับ เมื่อผงว่านนั้นแห้งลงก็อาจจะมีการแตกร้าวบ้างนะครับ แต่ไม่แตกหักนะครับ อาจจะร้าวใน ผิวเปลือกแค่นั้นเอง แต่ไม่ใช่การแตกหักนะครับ เป็นการร้าวที่อย่างมีเสน่ห์มากจริง ๆนะครับนะฮะเสน่ห์ตั้งแต่มีมวลสารแล้วนะครับดูครับ โอ้โห องค์นี้มวลสารเต็มๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ เลขสี่สามเจ็ดนะครับอ่านะครับพี่ๆดูครับ สวยงามไหมครับ จานักขระเลขยันต์ได้อย่างสวยงามนะครับ พระชุดนี้สร้างได้อย่างเข้มขลังแล้วก็นะครับ มีการจานักขระ ทุกองค์นะครับ ถือได้ว่าท่านสร้างอย่างปราณีตมากนะครับ พี่ๆดูนะครับนะหากชอบหรือสนใจก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ หรือโทรกันเข้ามาสอบถามข้อมูลก็ได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับนะฮะก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ แต่อย่าลืมใครอยากทราบประวัตินะครับ ใครอยากทราบประวัติก็ย้อนกลับไปรับชมกันได้ ผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับดูครับ ดูหน้าพระพักตร์ของพระเนี่ยเข้มขลังมากนะครับนะ เผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจในความหลงไหลนะครับในสายพรายก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ผมมนต์สุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกขอยืนยันว่าชัดเจนทั้งเนื้อหามวลสาร การอธิษฐานจิตปลุกเสกก็พิธีก็ยิ่งใหญ่นะครับ มีแต่เกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงแห่งอีสานใต้เลยก็ว่าได้นะครับ นะฮะ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ